สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ ของวันศุกร์ที่ 14 เดือน กรกฎาคมครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ตรงแถวๆสี่แยก คอกวัวครับนี่ครับ ก็มีหลาย FC บางท่านนะบอกว่าให้มาถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครบ้างครับ ซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราจะมีเฉพาะ ในส่วนที่สวยงามครับ แต่ว่าปัญหาหลายอย่างครับที่เมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครนี่ครับเผชิญนะครับ อย่างตรงนี้ที่วันนี้ผมจะมาทำนะครับ มาให้ดูก็คือปัญหาเรื่องคนจรหรือว่าคนไร้บ้านนะครับ ซึ่งที่นี่ครับจะเยอะมากครับจะเยอะเป็นพิเศษ แล้ว ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่รัฐบาลควรจะให้ความสำคัญแล้วก็แก้ไขเร่งด่วนนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตนะครับ คนจรคนไร้บ้านนี่ครับ นับวันนะครับก็จะเพิ่มทวี มากขึ้นเรื่อยๆครับนี่ครับ ทุกคนจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมเลยนะครับ ชมตอนนี้ผมก็จะให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวๆถนนราชดำเนินแถวๆแยกข้าวสารครับนี่ครับ คือ ถ้าสังเกตนะครับ หลังจากที่โควิดผ่านพ้นไปนะครับ หลังจากโควิดปีพศ 2019 เข้ามานะครับ หลังจากเรา โควิดนะครับทำให้พื้นที่แถวๆราชดำเนินตรงนี้ครับ มีคนจรคนไร้บ้านเข้ามาอาศัยอยู่เยอะมากเลยครับนี่ครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะเจอวิกฤตโควิดนะครับ เราก็ยังไม่ได้เห็นคนจรคน ไร้ที่พักนะครับ เยอะขนาดนี้ครับ แต่ว่าหลังจากที่เราผ่านมานะครับทำให้ ผมว่าเศรษฐกิจด้วยครับส่วนหนึ่งครับเศรษฐกิจปัญหาเรื่องครอบครัว ปัญหาเรื่องคนเมืองนะครับทำให้ คนจรนี่ครับคนล่อนเล่นี่ครับเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากขึ้นครับนี่ฮะ ผมสอบถามแม่ค้าที่ขายเครื่องดื่มตะกี้นะพอดีผมซื้อน้ำเขาว่าที่นี่นะครับมีทุกอาชีพนะครับ ทุกคนหมายถึงว่าไม่ได้มีเฉพาะคนจรหรือคนเร่ร่อนนะครับ ก็ <laughs> ผมถามเขาว่าอาชีพอะไรครับเขาบอกว่า ก็หนุ่มก็น่าจะรู้ดีนะครับ ก็แสดงว่าที่นี่นะครับ นอกจากจะมีปัญหาเรื่องการที่คนไร้บ้านแล้วครับ ก็ยังมีการ เอาพูดง่ายก็คือการค้าบริการครับทุกคนนะครับ ที่นี่ก็มีนะครับนี่ฮะ ก็บางวันก็โชคดีนะครับ ถ้าเกิดเราโชคดีเราก็จะเห็น คนใจบุญนะครับ มาแจกข้าวกล่องนะครับ เป็นพวก ข้าวกล่องไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวัน หรือว่ามื้อเย็นครับ แต่ก็ไม่ได้มีทุกวันนะครับ ทุกคนนะครับไม่ได้มีทุกวัน ก็วันนี้จะให้ดูครับนี่ครับปัญหา ซึ่งก็ คล้ายๆเป็นปัญหาที่มันซุกอยู่ใต้พรมก็ได้ครับ ผมคิดว่ารัฐบาลนะครับ ควรจะเจียดงบประมาณนะครับ เจียดงบประมาณมาช่วยเหลือ ในเรื่องนี่ครับสวัสดิการของคนไร้บ้านนี่ครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเนี่ย คือ ทุกๆเมืองใหญ่นะครับผมว่าทุกๆเมืองใหญ่มันก็จะมีปัญหาเรื่องคนไร้บ้านครับเพียงแต่ว่า แต่ละประเทศนะครับเขาจะมีนโยบายหรือว่ามีโครงการ จัดการบริหารยังไงให้คนไร้บ้านพวกนี้ครับมีความสุขแล้วก็ อยู่กันเป็นสัดเป็นส่วนไม่ได้มารบกวนคนทั่วไปแบบนี้ครับนี่ฮะ อันนี้คือคลองนะครับนี่ครับคลองน่าจะเป็นคลองหลอดนะครับทุกคนเห็นไหมครับคือจริงๆคนไร้บ้านตรงจุดนี้ก็ชีวิตเขาน่าสงสารนะครับท่านผู้ชมนี่ครับคือกลางวันนะครับเขาไม่มีที่พักหลบอาศัยแดดนะครับก็ต้องมาอาศัยต้นไม้เหล่านี้ครับเป็นที่พักในช่วงกลางวันนี้ครับ และช่วงกลางคืนนี้ครับเขาก็จะไปหลับนอนแถวๆซอกตึกนะครับในตัวถนนราชดำเนินนี้ครับจะให้ดูโดยรวมนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ น่าสงสารนะครับผมไม่รู้ว่าคือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะบ้านเราอะครับเป็น คนพุทธครับแต่ว่า เราก็มีปัญหาเรื่องคนจรคนไร้บ้านคนที่ถูกทอดทิ้งนี่ครับโอเคท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับ จุดที่เขาแจกข้าวกล่องนะครับก็อยู่ตรง ข้างกับ โรงแรมรัตนโกสินทร์หรือว่าโรงแรมเดอะรอยัลนี่ครับนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีนะครับให้กับคนจรคนไร้บ้านตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับก็โครงการแจกข้าวกล่องวันละ500กล่องนะครับวันอังคารถึงวันอาทิตย์นี่ครับ นี่ครับแต่ก็ไม่เพียงพอสำหรับประชาชนนะครับนี่ครับที่จะมารับข้าวกล่องเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับทุกคนจะให้ดูครับนี่ครับข้าวกล่อง ผมไม่ทราบว่าวันนี้เป็นมื้ออะไรนะครับแต่ก็ดีมากขอขอบคุณมากครับที่คนไทยมีน้ำใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้มาแจกข้าวกล่องเลยครับ ขอบคุณ นี่ครับทุกคนนี่ฮะให้แจกข้าวกล่องเป็นอะไรครับวันนี้เมนูอะไรครับ
มีคั่วกลิ้งแล้วก็ผัดขิงค่ะแล้วก็ไก่ทอดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว
มาส่งทุกวันที่นี่ป่ะครับหรือว่าไง
ค่ะ
มาทำที่ทุกวันป่ะครับหรือว่าเฉพาะวันนี้ครับ
ไม่หนูเห็นบ่อยแล้วแต่หนูเพิ่งได้มีโอกาสไง
อ๋อโอเควันนี้ก็มาทำคลิปเหมือนกันขอบคุณมากนะครับขอให้ได้รวยโชคดีโชคดีครับอ๋อนี่ครับก็มีผู้ใจบุญมาทำข้าวกล่องครับเป็นคั่วกลิ้งครับนี่ฮะ นี่ครับต้องทำคิวนะครับไม่งั้นมีการแย่งกันแน่นอนครับเกิดการจลาจลแน่นอนครับทุกคนนี่ครับ ครับจุดนี้คือ การแจกข้าวกล่องนะครับทุก วันอังคาร นะครับ บางครอบครัวนะครับ มาเป็นครอบครัวใหญ่นะทุกคนนี่ครับ ก็อาศัยหลับนอนที่นี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เรื่องครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ทุกคนนี่ครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนี่ครับทำให้นี่ครับเรา เกิด คนจรนี่ครับคน เร่ร่อนนี่ครับขึ้นมากมายครับนี่ครับในกรุงเทพมหานครนี่ครับก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็อยากให้รัฐบาลครับมาดูแลแล้วก็มาช่วยแก้ไขครับนี่ครับ เท่าที่ทราบนะครับทุกคนก็คือประเทศไทยนี่ครับคืออัตราส่วนประชากรนี่ครับ อัตราการเกิดของบ้านเรามันน้อยมากครับ แล้วก็วัยทำงานของเราก็ถือว่าน้อยครับ ถือว่าต่ำมากครับ เราไม่มีวัยทำงานเพียงพอนะครับ ในระบบอุตสาหกรรมครับทำให้ทำไมเราต้อง มีการจ้างงานหรือว่านำเข้าครับเพื่อนบ้านแรงงานเพื่อนบ้านครับมาทำที่บ้านเราครับ เพราะว่าสัดส่วนนี่ครับเกือบเกินครึ่งครับ 60-70%นะครับ เป็น คนอายุ มากครับเป็นคนสูงวัยครับนี่ครับทำให้ ปัญหาหนึ่งนะครับก็คือการที่เรา ต้องมาเสียเงิน support ให้กับ ดูแลสวัสดิการของ ผู้สูงอายุครับนี่ฮะ ผมสอบถามแม่ค้าที่เขาขายของนะครับเขาบอกว่า คือจริงๆแล้วก็คือทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็มีนะครับมีนโยบาย นำคน เร่ร่อนนี่ครับไปยังศูนย์พักพิงนะครับสำหรับ คนเร่ร่อนครับแต่ก็มีบางส่วนครับที่หนีออกมาครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ที่เดิมครับนี่ครับ ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่ครับ คลองหลอดครับผมไม่แน่ใจผมก็เลยถามพี่คนแถวนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคนคลองหลอดตอนนี้ก็ดูสวยงามแล้วก็ดูสะอาดขึ้นมากครับเมื่อก่อนผมจำได้ว่าผมมากรุงเทพใหม่ๆนะครับช่วงประมาณ30 ปีที่แล้วนะครับ ขอสองข้างทางของคลองหลอดนะครับตอนคืนนี้ครับก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆครับขายพวกเสื้อผ้ารองเท้าของมือสองครับแต่ตอนนี้ดูสะอาดดู การปรับภูมิทัศน์ทุกอย่างให้มันดูร่มรื่นดูสวยงามมากขึ้นครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังมีอยู่ก็คือนี่ครับต้นขนุนนี่ครับก็ยังเป็นไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ ทุกคนเคยได้ยินนะครับว่าผีขนุนนี่ครับก็มาจากนี่ครับ ต้นขนุนที่มันอยู่เรียงรายของสองฝั่งคลอง หลอดตรงนี้ครับทุกคนนี่ฮะนี่ครับ ได้ข้าวยังครับพี่ ก็ข้าวกล่องก็หมดภายในพริบตาหนึ่งเลยครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูอีกจุดหนึ่งครับคือแถวแถวตีนสะพานปิ่นเกล้าครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีคนเร่ร่อนคนจรอยู่เยอะพอสมควรครับเราก็ไปดูด้วยกันแล้วครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตรงสนามหลวงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สนามหลวงก็เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นสนามหญ้าตอนนี้เขาก็เทปูนหมดแล้วครับ เป็นลานจอดรถแล้วก็ลานกิจกรรมเวลามีงานหรือว่ามีพิธีสำคัญนะครับ ทุกคนนี่ครับ ก่อนหน้านี้ครับทุกคนตรงรอบๆสนามหลวงเขาจะไม่มีรั้วกั้นนะครับเนี่ยเป็นรั้วเหล็กนี่ครับรั้วกั้นครับ ซึ่งมันก็สร้างปัญหาเยอะครับตอนกลางคืนนี่ครับก็จะมีคนจร คนเมาคนทุกๆหลากหลายอาชีพนะครับ มาก่อความเดือดร้อนแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายครับให้กับคนแถวนี้ครับ ทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยทำรั้วตรงนี้ครับกั้นไว้รอบๆเลยครับ ทุกคนนี่ฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้ก็คือ ในส่วนของ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับแล้วก็มีโรงละครแห่งชาติ แล้วก็ เป็นพระบรมมหาราชวังครับ ซึ่งก็สวยงามมากเลยครับนี่ครับจะให้ดูบรรยากาศนะครับ แต่เขาก็เปิดให้กับคนทั่วไปสามารถเดินเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดประมาณสักกี่โมงครับ น่าจะประมาณสัก3-4 ทุ่มครับเขาจะปิดนะครับ ทุกคนให้ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ เป็นภาพสวยงามมากครับนี่ครับเห็นไหมครับ พระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วครับ ทุกคนนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับสำหรับผู้ที่มากราบไหว้หรือว่าเป็นพวก คณะทัวร์ต่างชาติครับรถบัสขนาดใหญ่หรือว่ารถตู้นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ อีกจุดหนึ่งสำหรับคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านอยู่กันนะครับ ก็คือตรงตีนสะพาน พระปิ่นเกล้าครับทุกคน นี่ครับท่านผู้ชมในช่วงกลางวันนี่ครับที่แดดร้อนๆนี่ครับ ก็คนจรหรือว่าคนไร้บ้านแถวนี้ครับก็จะอาศัยตรงนี้ครับนี่ครับต้นไม้พวกนี้ก็จะเป็นร่มเงาให้กับคนนี้ครับได้พักกลางวันเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ คือถ้าไม่คิดอะไรมากก็ถือว่าเป็นชีวิตที่สบายนะครับ แต่ว่า เอาจริงๆมันก็ไม่สบายหรอกครับใครๆก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าปัญหาแต่ละครอบครัวเขาเจออะไรบ้างครับ บางครอบครัวเขาก็จริง ๆ ก็คือเขาไม่สามารถ support คนในครอบครัวได้ครับนี่ครับทำให้คนเหล่านี้ครับต้อง ตัดสินใจออกจากบ้านครับ แล้วก็มาอาศัยอยู่ตามจุดนี้ครับอย่างน้อยๆนะครับเขาก็ไม่ได้มีเพื่อนคุยครับเขามีเพื่อนคุยอาจจะดูไม่มีอนาคตนะครับ ทุกคนแต่ว่า บางวันก็โชคดีนะครับเขาก็มีคนที่ใจบุญนี่ครับเอาข้าวนะครับมาแจกครับเป็นข้าวกล่องนะครับ อย่างที่ ท่านทุกคนเห็นครับอยู่ที่ ข้างๆโรงแรมรัตนโกสินทร์นี่ครับนี่ครับ มีเยอะนะครับ ทุกคนมีเยอะมากเลยครับนี่ฮะ ชมอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ตรงแถวๆใต้สะพานปิ่นเกล้านี่ครับนี่ครับ ทุกคนก็จะมี การแจกข้าวกล่องนะครับของสำนักงานเขตพระนครนะครับ ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนี้ครับ เห็นไหมครับ ทุกคนนี่ครับ มีตอนเช้านะครับ ทุกคนตอนเช้า ก็ อาจจะเป็นตั้งแต่8โมงถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วก็เป็นช่วงตอกสาเกเขตพระนครนะครับ อีก เวลาหนึ่งช่วงเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลา6โมง จนถึง4ทุ่มครับนี่ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาดูครับว่าเขามีข้าวกล่องแจกทุกวันไหมครับ พี่ครับข้าวกล่องนี้เขาแจกหมดแล้วเหรอครับ
อะไรครับ
ข้าวกล่องแจกหมดแล้วครับวันนี้
วันนี้ข้าวกล่องไม่มีคนเอามาแจกแล้ว
อ๋อคือไม่ได้มีทุกวันใช่ไหมฮะ
มันมีทุกวันแต่ว่าแล้วแต่ใครจะมาแจกครับ
อ๋อแต่คือจุดนี้เป็นจุดแจกข้าวใช่ไหมครับสอง
จุดเนี้ยตั้งแต่8 โมงถึง4 โมงเย็น
อ๋อโอเค
ว่า
หลังจาก4 โมงเย็นแล้วเนี่ยไปหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ส่วนใหญ่คนที่จะมารอรับเนี่ยพอเลยเที่ยงแล้วก็จะไม่มีแล้วครับ
ผมเห็นจุดหนึ่งอยู่ตรงข้างๆกับ
ถูกต้องครับ
หลังอ๋อมี
ครับมีสองจุด
อันนั้นเขาจะเปิด4 โมงเย็นยัน 4 ทุ่ม
พอ ช่วงบ่ายเขาจะไปนู่น
อ๋อช่วงเช้าจะมาที่นี่
เนี่ยตามนี้เลย ตามไปนี่เลย
ครับแต่ตรงแถวๆตรงสี่แยกคอกวัวไม่มีแจกใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วฮะ
ก็จะมีแค่2จุด
มีสองจุดครับตามป้ายนี้เลยครับ
อ๋อโอเค โอเคขอบคุณมากแต่ก็ไม่ได้มีทุกวันที่แบบว่าจะมีคนมาให้ใช่ไหมครับแล้วแต่บางวัน
แล้วแต่
อ๋อโอเค ขอบคุณมากเลยครับที่ให้ข้อมูล
น้อยบางวันก็เยอะ
ครับท่านผู้ชมตะกี้ผมได้คุยกับพี่เจ้าหน้าที่ของเทศกิจแล้วก็ของกรุงเทพมหานครนะครับโดยคร่าวๆนะครับ เขาบอกว่าจุดที่แจกข้าวกล่องนี้ครับก็จะมีด้วยกัน2จุดก็คือจุดตรงนี้คือจุดแรกเป็นช่วงเช้านะครับตั้งแต่ประมาณ8โมงจนถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะครับเป็นจุดที่อยู่แถวๆบริเวณใต้สะพานปิ่นเกล้าตรงนี้ครับนี่ฮะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็นจุดแจกข้าวอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงข้างๆโรงแรมรัตนโกสินทร์ที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนี้ครับ แล้วก็คนจรที่นี่นะครับก็เขาบอกว่าไม่เยอะนะครับเขามีการควบคุมจำนวนนะครับไม่ให้เยอะอย่างจุดตรงนี้ก็ที่เขาพอทราบๆนะก็ประมาณไม่เกิน200คนครับนี่ฮะ แต่ก็มีสวัสดิการดีๆให้กับคนจรนะครับอย่างทุกวันศุกร์ตอนเย็นนี้ครับ เขาจะมีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลนะครับมาตรวจรักษาฟรีนะครับใครที่เป็นโรคต่างๆนะครับก็ใต้สะพานปิ่นเกล้าตรงนี้ครับก็จะมีสวัสดิการของทางรัฐบาลของโรงพยาบาลนะครับ มาตรวจสุขภาพให้กับคนจรคนเร่ร่อนตรงนี้ครับแล้วก็มีซักรีดฟรีนะครับหมายถึงว่ามีเครื่องปั่นผ้าซักผ้าฟรีให้กับคนที่นี่เลยครับทุกคนก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายแก่คนเร่ร่อนคนจรได้ดีพอสมควรครับนี่ฮะ ตรงเต็นท์ตรงนี้ครับจุดที่แจกข้าวกล่องตอนช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่โชคไม่ดีนะครับเขาบอกว่าวันนี้ไม่มีผู้ใจบุญนะครับมาแจกข้าวกล่องครับก็ นั่นแหละครับก็เป็นปัญหาว่าคนจรหรือว่าคนเร่ร่อนก็ไม่ได้ มีข้าวกินทุกมื้อนะครับบางวันอย่างวันนี้ครับก็ไม่มีคนที่จะมา แจกข้าวกล่องเขาก็ต้องหากินเองช่วยเหลือตนเองครับนอกจากว่าช่วงบ่ายครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีคนใจบุญนะครับมาแจกข้าวกล่องไหมครับทุกคนแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับ คนเร่ร่อนคนจรนะครับที่อยากหารายได้อยากทำงานนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเขาก็เปิดโอกาสนะครับใครที่อยากจะทำงานนะครับ กับกรุงเทพมหานครอย่างพวกรถเก็บขยะอย่างพวกนี้ครับทุกคนนี้ครับเขาก็ยินดีต้อนรับนะครับใคร อยากหารายได้เขาก็เปิดต้อนรับให้กับคนที่สนใจคนจรคนที่เร่ร่อนอยากมีรายได้ครับเขาก็ ต้อนรับนะครับทุกคนแต่ก็ต้องลงทะเบียนถ้าเกิดช่วงไหนที่เขามีงานนะครับกรุงเทพมหานครเขาก็จะเอาคนเหล่านี้ครับไปทำงานช่วยก็ค่าจ้างผมคิดว่าน่าจะเป็นการจ่ายรายวันนะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆนะครับ คือถ้าเราไม่มาสอบถามไม่มาดูเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้าง นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับพามาเที่ยวชมพามาดู การอยู่อาศัยของคนไร้บ้านของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็อยู่ในเขตแถวๆพระนครครับอย่างเช่นถนนราชดำเนินแล้วก็แถวๆคลองหลอดตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับ เราก็ได้เห็นปัญหาแล้วครับว่าปัญหาเรื่องคนไร้บ้านนี่ครับก็เป็นปัญหาหนึ่งครับที่ เราต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก็ช่วยกันช่วยเหลือครับนี่ครับถ้า ท่านผู้ชมคนไหนนะครับถ้ามีโอกาสและมีเวลาว่างครับก็สามารถ ทำข้าวกล่องครับมาแจกให้กับคนเหล่านี้ได้นะครับที่ ถนนราชดำเนินครับก็มีด้วยกัน2จุดครับตามที่คลิปเสนอไปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการทำงานแล้วก็มีความสุขในวัน หยุดที่จะถึงนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ